เาเข้าไปคถมคุณแม่จะถามกติกเองค่ะแม่ขอาถ,าถามนะคะ คุณแม่คุณแม่ยังยังไม่ได้รับพวกมะไ่ของน้องกระติกคุณแม่ขอถามก่อนว่าวันนี้วันที่สี่แล้วหนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ําเพราะเหตุใดมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหนแล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็รักคุณแม่มาก แล้วแหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่าลูกแม่ตกน้ำอ่ะหนูตอบตอบคุณแม่สิพูใส่ไหม่ได้ไหมคะหนูขอโทษจริงๆหนูตั้งสติไม่ได้หนูเสียใจหนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้ไรหาแม่เป็นคนแรกหนูหนูยอมรับอันนี้หนูหนูสติแตกมากๆหนูหนูหนูเสียใจค่ะกับการจากไปของโมนุวันที่สี่แล้วนะคะ อาจารย์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลยเราเนี่ยเห็นกันมาตลอดเพราะหนูเป็นผู้จัดการแตงโมถูกไหมคะมครรแต่ทําไมแล้วทําไมถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดาน้าพูดใส่ไม้นะคะที่ปติ่านไม่เก่งอ่ะแม่ท<อ>ี่ปฏิพูดใส่<อ>ไม่เลยนะคะ หนูสื่อสารไม่เก่งแม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆเราณตอนนั้นหนูจะติแตกกับแม่หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงหนูเสียใจหนูยอมรับหนูยอมให้แม่ว่าหนูแต่หนูเสียใจจริงๆตอนนี้นี่นะคะมีท่านสื่อมวลชนเยอะแยะเลยก็จะมีคุณอ่อ กะติกยังไม่ไม่คุณแม่ไม่เห็นกะติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลยจริงๆกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ปลุกไฟด้วยซ้ำเราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะการแสดงออกต่างกันนะแม่หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูร้องไห้ปลกไฟได้แต่หนูอยู่ตหน้าคนอื่นอางเงี้ยหนูหนูทําไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจคุณปอังทำได้เลยนั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว พราหนูอ่อนโยนกว่าเนี้ยม,มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหมคุณแม่คิดว่าพูดตรงๆนะปิดบังอะไรไว้หรือเปล่า<แ>ปิดบงังคุณแม่ไว้หรือเปล่าหนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่เอาน้องโมไปทําอะไรคุณแม่คุณแม่คุยกับตํารวจนะคะหนูให้ปากคากับตํารวจไปหมดแล้ววันหนึ่งความจริงกระจ่างอ่ะคุณแม่จะรู้เองวันนี้หนูตอบอะไรให้ไม่ได้หนูพูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลย หนูอยากให้โมตื่นมานะแล้วก็มาอธิบายกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้วทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเอ้ยตื่นมาช่วยนหน่อยคุณดูอธิบายใช่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือหนู<ล>ให้ปากคํากับตารวจไปหมดแล้วเล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสตางคงซื่อเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขาเดินไปที่อ่ะโดยที่เขาไม่ได้บอกหนูไดยซ้ําหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้วอันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่ทําไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบ สังคมลงโทษหนูขนาดนี้หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือคิดถึงเขาแบบในแง่ดีอ่เฮ้ยไปนั่งเรือดีๆสวยๆแต่มันเก,เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงอะเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพันนครั้งมันก็คือเรื่องนี้หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดจาก,การใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดจาก,การดารา ที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไงคุณแม่หนูคุณนั่งเล่นโทรศัพท์คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปกดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหนหรือแม่เขาไม่ได้บอกเลยก็มีคุณแม่แม่เขาไม่ได้บอกใครเลยการตามตามตามคำให้การตามคําให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลยทุกคนเป็นพยานให้ได้มีแซนคนเดียวที่รู้เพราะว่าหนุก็ยืนใกล้ปอกับพี่เบิร์ดเขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่รู้อีกทีคือได้ยินเสียง ข้างหลังตะโกนมาว่าเอ้ย,อยโนตกน้ําหนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงๆแม่หนูรู้แค่นี้จริงๆเลื่อหนูทําอะไรอยู่ฮะหนูดูวิวอ่ะแม่คือในใจหนูนะหนูมีสองสองหมวกเนาะหนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขาสองคือผู้จัดการวันนั้นอะ่ะเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทํางานถ้าวันนั้นเป็นการทํางานเราจะดูแลนักแสดงอย่างดีโอเคไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงาน แต่วันนั้นเราชวนกันไปเที่ยวไปถ่ายรูปหนูไปในฐานะเพื่อนถ้าหนูเป็นผู้จัดการวันนั้นมีงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยโอเคหนูยอมรับนะหนูทํางานตรงนั้นได้ไม่ดีแต่เราเป็นเพื่อนอ่ะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเที่ยวของหนูอะค่ะสักกี่นาทีของหนูต่างคนต่างทำนู่นทำนี่หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้น่ะหนูพูดตรงหนูอยากให้แม่เข้าใจในในมุมของหนูจะโทษหนูยังไงก็ได้นะแต่ว่า หนูพูดเนี่ยอันนี้คือจริงที่สุดแล้วหนูก็ไม่รู้จะถ้าหนูพูดเกินกว่านี้คือมันไม่จริงแล้วแม่หนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าฝันแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอะให้แม่ฟังด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันทําอย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเองหนูพูดไปอะเหมือนแม่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าหนูช้าเองตอนนี้หนูผิดหนูผิดเลยนะหนึ่งอย่างหนูหนูอะสออย่างหนูไม่โทรหาแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ช้าไปทุกๆเรื่องหลายวันแล้วยังไม่โทรยังไม่กล้าวันนี้วันที่สี่แล้วก็หนีหน้าคุณแม่ด้วยวันที่ไปที่นิติอิเิเวตโนก็ไปแต่คุณแม่ไม่เห็นแต่มีคนเห็นว่าหนูไปแล้วเราก็อยู่กันใกล้กันแค่นั้นคุณแม่ไปดูศพน้องแต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้องหนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้วยังไม่ปิด ปิดแล้วค่ะคุณแม่หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะคะหนูมีพยานค่ะคุณแม่หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วตอนหนูมีพยานนะแม่พวกเพื่อนเพื่อนเข้าไปดูเนี่ยเขาก็แห่กันเข้าไปดูทั้งหมดแม่ให้หนูจําภาพโมแบบดีๆเธอแม่นะหนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โมมันไปจากหนูให้จําภาพดีๆอ่ะแม่มันเป็นมันโอเคตรงนั้นที่คุณพูดนี่ก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความแปลกประหลาดมหัศจรรย์สาหรับคุณแม่มากกระติกเป็น เป็นแม่อีสเตอร์คุณแม่ก็รักอีสเตอร์ลูกคุณน่ะคุณแม่ซื้อเป็นนอวันเกิดจาได้ไหมคุณแม่ซื้อเป็นหนอให้อีสเตอร์คุณแม่ซื้อให้นะค่ะแม่อ่าแล้วลวกตระิกเป็นอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไงแม่หนูเสียใจหนูตกใจแม่ช้าอีกสิบนาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทรคุณแม่ก็จะจะให้อภัยนะเป็นี่สี่วัน เราถึงได้เจอกันแล้วคุณถึงได้คุยกับคุณแม่ที่คือสี่วันนะวันที่สี่วันที่เจอศพน้องโมก็ไม่เห็นคุณเนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไงคุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่าหนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มีอย่างที่หนูอธิบายแม่ไปเนี่ยคือหนูยอมรับหนูยอมรับว่าอ่ะหนูช้าแล้วก็หนูก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หนูก็โดนสังคมลงโทษทุกวันเนี้ยเพราะว่าสิ่งที่หนูไม่กล้าไม่กล้าที่จะโทรนึกไม่ทันช็าะตั้งสติไม่ได้หนูไปที่ที่อู่เรือได้นะน้องโมตกน้ำแล้วหนูไปที่อู่เรือที่ปอเข็าได้อย่างที่หนูบอกหนูหนูหนูคิดแต่การค้นหานุณแม่าพอาหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ท่านาหนูไม่รู้หนูไม่รู้เลยรู้สิหนูไม่รู้ค่ะแม่มีเด็กๆของคุณอะ ไม่รู้ค่ะมาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่งคุณแม่เราบอกว่าคุณแม่เราอ่ะเถียงกันแบบนี้มันไม่จบหรอกเพราะว่าแม่ไม่ใช่เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะไม่ใช่แม่ไม่อยากจะเล่าความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัยนะคะแล้วหนูนู้จะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสํานวนมีแล้วสุนาขที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่าคนคนนี้หรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่ เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพลูกแม่หลกคือทําไมไม่ไม่ช่วยน้องโมแม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วยหน,หนูโทรหาพี่โบไงเ้าก็ลน ตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทําไมเพื่อนๆเ,เขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีระวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทํากันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลยคนตกไปในน้าคุนไปตะโกนเขาจะได้ยินไหมเราจะให้หนูทํายังไงอะ่ะแม่โดดลงไปสิแม,ม่จะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ําเป็นอนะ่ะแล้วคุณสักหนูว่ายน้ําไม่เป็นแม่มแมอันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือแม่หนูขอโทษหนูขอโทษตนโมลงไปในน้ำถึงลึกคุณแม่หนูดูเสียใจนะที่หนูในปอดเยกเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสุดเขาพยายามตะเก็ยกตะกายนะ พี่จะบอกให้นะพี่ไม่ได้พูดเลยนะพี่ฟังพวกเราพูดนะพวกเราเสียใจนะ่ะเราเป็นเพื่อนใช่ไหมพี่เป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นพี่ชายพี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหนเราลองคิดดูนะคำเสียใจของพวกเราอะ่ะมันเท่ากับคนในครอบครัวไหมนะครับ อะไรสักนิดนึงไหมคะคุณแม่คุณแม่ให้อภัยพี่ปอนะคะแล้วก็พี่พี่เบิร์ตแต่กติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัยจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดนะคะพี่ปอเป็นสิทธิ์คุณแม่นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคุณแม่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่มาทำข่าวคุณแม่ตั้งแต่เริ่ม ม่มาลงครั้งแรกแล้วก็สุภาพเรียบร้อยโทรไปหาคุณแม่ก็ทุกคนน่ารักหมดให้เกียรติคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติพวกคุณทุกคนด้วยคุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ข่าวที่เอาไปไปลงนี่ก็เร็วมากตอนนี้เดี๋ยวข่าวออกแล้วออกทีวีแล้วคือขอบคุณมากมากเลยที่ช่วยเผยแพร่สิ่งนี้ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นความผิดแค่ไหนนะฮะแต่มันเป็นความผิดอยู่แล้วล่ะ เรายังไม่ทราบว่าแค่ไหนเราก็ต้องรอท่านตำรวจแล้วเราก็ต้องคุณแม่ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านและที่สําคัญที่สุดคือขอขอบพระคุณท่านตำรวจที่สอนอนนบุรีนิ้ทุกท่านเลยที่ให้การดูแลเอาใจใส่คุณแม่อย่างดีให้คําแนะนําทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่นิ่งๆได้อย่างนี้เพราะคุณคุณท่านตำรวจทั้งหลายได้เป็นคนแนะนําให้คุณแม่นิ่งๆ ปกติคุณแม่ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆอย่างนี้นะคะคุณแม่ขอบคุณท่านตำรวจทุกท่านนะคะค่ะค่ะขอบณ <c oughs> เวลานี้ค่ะคุณแม่ขออนุญาตถามคำถามนึ่งนะคะณนะเวลานี้คุณแม่ต้องการที่จะดําเนินคด,ดีกับบุคคลอื่นที่นอกจากสองคนคุณเบิร์ดกับคุณปอไหมคะจริงๆคุณแม่ไม่รู้จักเลยนะไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก ก็เลยไม่ทราบว่าจะยังไงแต่แต่คุณปอนนเี้ได้คุยกันหลายครั้งแล้วคุณปอนได้ได้พยายามแสดงแสดงความขอโทษเนี่ยหลายครั้งกับคุณแม่ประมาณสี่ห้าครั้งได้พยายามติดต่อแต่คุณแม่ไม่รับสายเองทีนี้ตัดสินใจว่าเมื่อเช้านี้เก้ามงเช้าเขาโทรมาแม่ก็ยังไม่ได้รับทีนี้คุณแม่ก็ตัดสินใจคือท่านตำรวจนายหนึ่งรองข้างบน แนะนำคุณแม่เองว่าคุยกันไปเถอะมันจะดีกว่าที่เราไม่คุยกันนะจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจเราเขามันเขามีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเขาอยากขออภัยเนี่ยเราก็ควรจะคุยกันควรจะให้อภัยเขาอยู่ที่ใจคุณแม่เพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่คุณแม่ให้อภัยและบางคนไม่ให้อภัย ส่วนอีกสองอีกสองท่านคุณแม่ไม่รู้จักค่ะเลยไม่เลื่ื่องรูปคดีเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเลยคุณแม่ตามเรื่องน้องโมอย่างเดียววันนี้ก็ไปดูน้องมาก็เป็นภาพที่น่าสงสารมากน้องโมสวยๆอ่ะลูกแม่มันไม่มันไม่ใช่ไม่สวยมันเปียนไปเยอะแล้วมันเปียดไปเยอะมากคือทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ก็คงอีกนานค่ะ คงอีกนานขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เปิดปากูพี่ต่อยอย่าพูดอะไรนิดนึงไหมคะก็ขอบคุณทางตำรวจด้วยนะครับทุกท่านที่ช่วยนะครับแล้วก็ทางสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณปอคุณเบิร์ดนะครับแล้วก็คุณตะติช่ไหมครับที่มาในวันนี้นะครับที่มาขอโทษคุณแม่นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมผมได้แต่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับตัวคุณปอมีอะไรจะพูดกับทางสื่อมวลชนไหมคะประเด็นเรื่องลบภาพด้วยค่ะี่ขอไม่ขอไม่ค่ะพี่ตำรวจขอไม่ขอไม่